อ่ะ3 2 1 สวัสดีครับผมพวกเรา Weeb Card Game นะครับ วันนี้กลับมาอีกแล้วนะครับสำหรับ Deck Profile วันนี้เนี่ยก็จะเป็น main deck ของผมเลยนะครับ ก็คือบาฟซาก้านั่นเองนะครับ หรือว่าภวสกระนะครับในชื่อไทยนะครับผมก็ ห่างหายกันไปนานนะครับ ประมาณ 4 เดือนเต็มนะครับ ก็วันนี้กลับมาทำให้แล้วนะครับผมก็บาฟซาก้านะครับเป็น deck ที่ออกมาใน SD06 นั่นเองนะครับ แล้วก็ได้ของเสริมมาในชุด D-CP04 นะครับ ผมไปทำ deck profile ในชุดนี้เนี่ยประมาณ 3-4 deck ด้วยกันนะครับ ก็แบ่งเป็น2 nation นะครับ ก็จะเป็น nation Dragon Empire นะครับ แล้วก็ Dark Stain นั่นเองนะครับ ก็ไปดูได้เลยนะครับว่า deck profile บาฟซาก้าในวันนี้เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ไปชมกันได้เลยครับ มาเริ่มกันในส่วนของ ride line นะครับผม เริ่มกันที่เกรด0นะครับ อหิงสานะครับผม เกรด1นโมการ เกรด2นะครับผม หริพัทาแล้วก็ บาฟซาก้านะครับหรือว่าภวะสักการะในชื่อไทยนั่นเองนะครับ ก็ค่อยๆอ่านนะครับ มันเป็นชื่อบาลีสันสกฤตนั่นเอง นะครับผมก็ skill นะครับ ของอหิงสาเนี่ยคือเริ่มหลัง ride จั่วนะครับผมส่วนนโมการนะครับบอกว่าเมื่อโดน ride ทับ เมื่อ ride ทับอหิงสานะครับผม soul blast 1นะครับ search อาวุธได้2ใบก็คือใบแรกเนี่ยจะเป็นดาบนะครับ หรือว่าปริวิถีนั่นเองนะครับ ใบที่ 2 ก็คือสวะยังภูนะครับ หรือว่าโล่นั่นเองนะครับ แล้วก็เกรด2นะครับหริพัทาบอกว่าเมื่อแตะสนามนะครับผม ในช่อง van เมื่อ ride ทับนโมการนะครับ สามารถขุดอาวุธ 1 ใบจากใน drop ขึ้นมือได้นะครับผม แล้วก็ skill ที่2นะครับ เมื่อโจมตีถ้า van ของเราเนี่ยติดอาวุธอยู่บวก5,000นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับผมบาฟซาก้านะครับ หรือว่าภาวะสักการะนั่นเอง ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมจะขอเรียกเป็นบาฟซาก้านะครับ เพราะว่าภาวะสักการะเนี่ยเรียกยากมาก ถ้าเรียกบ่อยโคตรเหนื่อยนะฮะ skill นานนะครับบอกว่า auto ช่อง van once per turn นะครับ เมื่อ unit นี้เนี่ยติดอาวุธนะครับผม soul charge 1ใบเลือกการ์ดเกรด1หรือต่ำกว่านะครับ จาก drop zone 1ใบ call ลงช่อง rear guard นะครับ อ่ะ skill ที่2นะครับ Active one per turn ถ้า unit นี้เนี่ยติดอาวุธ 2 ใบ หรือมากกว่านะครับผม soul blast 2ใบ retire การ์ดทั้งหมดในแถวหน้าของคู่แข่งนะครับ แล้วก็ unit นี้เนี่ยบวก1 cri นั่นเองนะครับผมก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะโจมตีได้ดุเดือดและรุนแรงมากเลยนะครับ เพราะว่าบัฟซาก้าเนี่ยถ้าเรา control deck ดีๆนะครับ จะเป็น deck ที่เสถียรมากเลยนะครับ สามารถกดเทคบวก2 cri ได้เกือบทุก turn เลยนั่นเองนะครับอ่ะ จบแล้วนะครับสำหรับ ride line ต่อไปที่ main deck กันเลย มาใน main deck นะครับขาดไม่ได้นะครับสำหรับตัวบัฟซาก้านี่ครับ ก็ใส่ทั้งหมด 4 ใบเต็มนะครับ รวมกับ ride line นะครับ skill ก็อย่างที่ผมพูดไปใน เมื่อกี้นะครับ <laughs> ไปใน ride line เนาะก็จะไม่พูดซ้ำนั่นเองนะครับอ่ะ ต่อมา ผมจะขอพูดเป็นของอาวุธเลยนะครับผม อาวุธใบแรกที่เราใส่นะครับ ใบนี้ผมใส่4เต็มนั่นเองนะครับ จะเป็นตัวของอาทิตยา ชื่อเหมือนชื่อคนมากนะครับ skill นะครับบอกว่า ติดข้างขวาของบาฟซาก้านั่นเองนะครับก็ดูตามปีกได้เลยนะครับเพราะบาฟซาก้าเนี่ยหันหน้ามาหาเรานะก็ดูตามปีกง่ายกว่า นะครับ counter blast นะครับเพื่อเล่นการ์ดใบนี้นะผม auto เมื่อลงช่อง van เมื่อติดตั้งการ์ดใบนี้นะครับผมจั่วการ์ด1ใบแล้วก็ใน turn นี้เนี่ยสามารถเล่นการ์ดอาวุธเพิ่มได้อีก1ใบเท่ากับว่าถ้าเราติดอาทิตยานะครับเราสามารถเล่นอีกใบได้ นะครับผม จะทำให้เทคของบาฟซาก้าเนี่ยสามารถติดตั้งแต่ turn แรกเลยนะครับในการ retire แถวหน้าแล้วก็บวก1 cri นั่นเองนะครับผม skill ต่อมานะครับ continue ช่อง van ใน turn คุณนะครับ unit ที่สวมใส่เนี่ยบวก10,000ซึ่งโคตรแรงนะครับ deck บาฟซาก้าเป็น deck ที่แรงมากๆแม้ว่าจะตีแค่3 wave นั่นเองนะครับ ต่อมาจะเป็น อาวุธที่อยู่ในกล่อง SD นะครับผมแต่เก่งมากๆนะครับก็คือตัวของ ปะลึวิถีนะครับผมใส่ทั้งหมด2ใบนะครับทำไมผมใส่2ใบคือจะบอกว่า deck เนี้ยมันมีตัวขุดนะครับซึ่งผมมองว่าใส่2ใบค่อนข้างโอเคละ ถ้าใส่ใบเดียวเนี่ยบางทีมันไม่ขึ้นนะครับถามว่าทำไม CP4 ออกแล้วยังต้องใส่ของจาก SD อยู่ผมมองว่าไอ้ตัวเนี้ยมันยิง dam ได้นะครับอ่ะ skill เลยแล้วกัน skill บอกว่า soul blast 1นะครับเล่นการ์ดใบนี้นั่นเองนะครับ auto van นะครับผมเมื่อ unit ที่สวมใส่การ์ดใบนี้นะครับทำการโจมตีบวก 10,000นะครับผมแล้วก็ถ้า damage zone ของคู่แข่งเนี่ยมี4ใบหรือว่าต่ำกว่า counter blast 2ทิ้งการ์ดใบนี้ลง drop zone ทำ damage 1 damage ครับผม ก็เก่งมากนะครับสามารถยิง dam ได้ซึ่ง ตัวเนี้ย สมมุติคู่แข่งมี4 dam เราตี van คู่แข่ง PG blast 2ทิ้งมันปุ๊บยิง1 dam 5 dam ทันทีนะครับ แถมข้างเราเนี่ยยังไม่ได้ตีนะครับเราสามารถตีกดดันเข้าไปอีก ซึ่งเป็นการที่ผมคิดว่ามีประโยชน์มากๆนะครับสำหรับ deck บาฟซาก้าก็ใส่2ใบนะครับ อ่ะต่อมาน่าจะเป็นการ์ดที่หลายๆคนเนี่ยไม่คิดจะใส่นะครับซึ่ง first impression แรกของผมที่อ่าน skill เนี่ยก็บอกว่าอย่างวะ ใส่ทำไมนะการ์ดใบนี้แต่พอผมลองไปเล่นมาแล้วนะครับผมต้องใส่ ใบนั้นก็คือ จันทระนั่นเองหรือว่าจันทรา ก็แล้วแต่เรียกนะครับ skill นะครับบอกว่า เล่นการ์ดใบนี้ ที่เทวาข้างซ้ายหรือว่ามือข้างซ้ายของบัฟซาก้าก็อย่างที่บอกครับ ดูที่ปีกอ่ะทำไมคนถึงนิยมใบนี้น้อยนะครับ คือมันอยู่ข้างเดียวกับโล่เนาะซึ่งเปรียบเทียบ skill ตัวเนี้ยกับโล่ ผมมองว่าโล่เก่งกว่าเยอะมากๆซึ่งใบเนี้ยถ้ามันใส่มากกว่าใบเดียวอะใส่ไป2ใบอะไรเงี้ยผมมองว่ามันเริ่มใช้ยากแล้วมันจะรก deck ซึ่ง ผมเลยติดมาไว้ใบเดียว skill นะครับบอกว่า soul blast 1ใบนะเพื่อเล่นการ์ดใบนี้ auto ช่อง van นะครับผมเมื่อ unit ที่ติดตั้งการ์ดใบนี้นะครับโจมตี counter blast 2นะครับตัวที่สวมใส่เนี่ยบวก1 drive นะครับแล้วก็จบ turn เนี่ยเอามาลง drop ก็ skill เดียวกับปริวิถีเลยแนวเดียวกันปริวิถีแต่ปริวิถีเนี่ย ยิง dam ส่วนใบเนี้ยบวก drive ซึ่งพอมันอยู่ใน ข้างซ้ายของบาฟซาก้าเนี่ย มันเป็นที่เดียวกับโล่เนาะคือโล่อะมันใช้ได้ตลอดนะครับแต่ใบเนี้ยมันใช้ได้แค่ครั้งเดียวก็ติดมาไว้1ใบแต่ที่ผมลองไปเล่นมาแล้วอะถ้าเกิดว่าขึ้นอะขึ้นก่อนโล่ไม่ดิ ถ้าเกิดว่ามันขึ้นนะครับระหว่างมีมันกับมีโล่ผมแนะนำนะเล่นมันก่อนเลย turn แรก อ่ะสมมติเราติด สมมุตินะครับผม เราติด เนี่ยเราติดอธิยาปุ๊บ ติดอธิยาเสร็จปุ๊บอ่ะ เรา soul blast หนึ่งครับติดปั๊บ เราติดเลย ก็ ประมาณนี้ครับแล้ว turn หน้าเราค่อยเล่นโล่ เพราะอะไรเพราะว่า turn แรกเนี่ย ที่ผมเล่นมาบ่อยๆนะมันสามารถกดบวกคีได้เลย แถมบวกได้อีกเท่ากับว่าเราตี2คี3ได้ มันรุนแรงมากนะครับสำหรับการที่ถ้าเราได้เริ่มก่อนแล้วเราตี2คี3ได้ แต่ก็อย่างที่ผมบอกครับกรณีศึกษาก็คือ ที่ผมเล่นมา ถ้ามันขึ้นแบบท้ายๆเกมก็ไม่ต้องเล่นนะครับก็โยนมันทิ้งโยนมันขว้างได้เลยแต่ถ้ามันขึ้นต้นเกมแนะนำครับเล่นไปเลย ไม่ต้องแคร์ครับผมไม่ต้องซีเรียส อ่ะ แต่ติดมาไว้1ใบนะครับ ต่อมา เป็นพระเอกของ deck อีกใบหนึ่งนะครับก็คือ นี่เลยครับทวะยังภูหรือว่าโล่นั่นเองนะครับ ก็ ติดข้างซ้ายนะครับของบาฟซาก้าก็ดูตามปีกเหมือนเดิมนะครับ skill นะครับบอกว่า counter blast หนึ่งเพื่อการใบนี้นะครับ auto ช่อง van once per turn นะครับเมื่อ unit ที่สวมใส่การ์ดใบนี้โดนโจมตีนะครับสามารถทำให้ unit ที่ สวมใส่อยู่นะครับบวก 10,000 จนจบ turn ได้ก็ เป็นการ์ดที่ใช้ขารับได้ดีอีกใบหนึ่งนั่นเองนะครับ บวกหมื่นนี่คือดีมากนะครับบางตัวมันตีแค่แบบว่าปอแปะปอแปะอะไรเงี้ยเราไม่อยากเสียมือเรากดโล่ตุ๊บ เงียบนะครับ ก็ติดไว้1ใบนะครับสำหรับสาเหตุที่ติดไว้1ใบก็คือว่ามันสามารถ search จากได้ใน ride line ของเราอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อย่างที่ผมบอกครับ deck นี้มีการ์ดขุดนะครับไม่ต้องกลัว อ่ะต่อมา normal unit ต่อนะครับ จะเป็นตัวของเกรด3นะครับใส่ไว้4ใบเต็มนะครับก็คือตัวของ มังกรเปลวเพลิงผนึก อาดูนะครับ skill บอกว่า auto นะครับเมื่อลงช่อง rear guard ถ้ามีการ์ดอาวุธนะครับอยู่บนช่อง van ของคุณ1ใบ counter blast 1นะครับเลือกการ์ด จากบนมือหรือจาก drop zone นะครับไปติดตั้งในช่อง van ถามว่า ใส่มาเนี่ยมันมีประโยชน์ยังไง ประโยชน์ของมันคือ1ครับมันเอามาชุบอาวุธที่อยู่ในหลุมได้2ครับ มันเป็นการ์ดอีก1ใบที่เราสามารถเล่นออเดอร์เพิ่มได้ นั่นเองครับหมายความว่าอะไรหมายความว่าสมมติ turn เนี้ย เราติดโล่ไปก่อนเพราะว่าโล่ขึ้นมือเราไปก่อนแต่ทีเนี้ย หอกนะครับหรือว่าอาทิตยาเนี่ยมันดันลงหลุม นะครับเราสามารถใช้ใบเนี้ยลากอาทิตยาจากบนหลุมนะครับมาแปะที่ช่อง van ได้ ก็เป็นตัวขุดนะครับอ่ะ continue ช่อง rear นะครับ ใน turn คุณ ถ้าเกิดว่าเราติดการ์ด อาวุธนะครับบนช่อง van 2ใบ หรือมากกว่านะครับ ตัวมันเองเนี่ยบวก 5,000 ก็เป็นตัวตี 18 ที่เก่งนะครับผมก็ Persona ก็เป็น 28 ไม่รวมต่อ boost ด้วยทิกมูลนั่นเองนะครับ ก็ใส่ 4 เต็มนะครับสำหรับอาดู ต่อมาครับเกรด2เกรด2ใบนี้นะครับเรา NTR มาจาก deck ที่เก่งที่สุดใน Dragon Empire นั่นเองนะครับ ก็คือยูจีน <laughs> อ่ะ เรา NTR ตัวนี้มาเองนะครับหรือว่า กระสุนแฝดแห่งพายุทรายทาวิสกอต <laughs> เอ้ยไม่ใช่ทาวิสนะครับผม ก็ใส่มา 4 ใบนั่นเองนะครับ skill ใบนี้นะครับสามารถเอามาได้กับบาฟซาก้าได้อย่างคล่องแคล่วนั่นเองนะครับ skill นะบอกว่า Active Rear guard นะครับ once per turn ถ้า rear guard ของคู่แข่งนะครับ เคยโดน retire ใน turn เนี้ย counter blast 1นะครับ soul charge 1ใบ เลือก rear guard คู่แข่งนะยิง1ใบแล้วมันบวกหมื่นนะครับผม ก็ใส่มา4ใบนะครับ เอามาช่วยยิงช่วยตี แล้วก็ช่วยเพิ่ม soul อีกใบหนึ่งนั่นเองนะครับ ต่อมาเกรด1ใบแรกนะครับ ก็ขาดไปไม่ได้นะครับสำหรับ PG ไม่ทิ้งมือนั่นเองนะครับ อันนี้เป็น art พิเศษนะครับ art คนไทยเนาะ ก็ skill PG ทั่วไปครับไม่มีอะไร ผมไม่พูดนะ อ่ะต่อมาเป็นการที่ทุกคนตามหามันอย่างมากนะครับ ซึ่งราคามันค่อนข้างสูง นั่นก็คือ นี่ครับผม วันขึ้นปีใหม่ 1 มกราคมนั่นเองนะครับ อ่ะ บางคนงง เฮ้ย ใส่มาทำไม skill มันเป็นยังไง อ่ะ บอกก่อนนะครับว่าใบเนี้ย มันก็คือมิโกะแห่งเปลวเพลิงนะครับซาเดียนั่นเองนะครับ ก็คือมันชื่อซาเดียนะครับ แต่เป็น art ไทยมันก็จะเขียนว่าวันขึ้นปีใหม่นะครับ ก็ไม่ต้องสนใจตรงนี้นะ อ่ะ skill นะครับบอกว่า auto เมื่อลงสนามช่อง rear guard ย้ำนะครับว่าจากมือ ถ้าคุณมีมิโกะ ถ้าคุณมี normal unit ที่มีคำว่ามิโกะ2ใบหรือมากกว่านะครับ soul blast 1ใบค้นหา Trick Star หรือ Trick Moon จากในกองการ์ดไม่เกิน1ใบ และทิ้งลง drop zone อ่ะ บางคนอาจจะงงว่าอ้าวแล้วจะมีมิโกะ2ใบได้ยังไงที่เป็น normal unit ก็ช่อง van 1ตัวครับ ตัว main 1ตัว2ใบแล้วครับ แค่นั้นเลยครับง่ายๆ เพราะว่าตัวมันเองนะครับก็ถือว่าชื่อเปลวเพลิงแห่งมิโกะซาเดียนั่นเองนะครับ ตัวนี้เอามาทำอะไร ตัวนี้เอามาเอา Trick Moon ลง drop zone เป็นการโม่ normal ลง drop zone นะครับ ซึ่งเราไม่ต้องไปแคร์ครับว่าลง drop zone ไปแล้ว เพราะว่าตัว van หลักอย่างบัฟซาก้าของเราเนี่ยมันซุปได้อยู่แล้วนะครับ ก็ใส่มา 3 ใบนะครับ ใครอยากใส่ 4 ก็สามารถลอง ปรับได้นะครับ แต่ผมใส่ 3 ผมคิดว่าค่อนข้างโอเคละ ต่อมา ตัวที่แบก deck ของเราเลยนะครับ ก็คือ คนนี้เลยนะครับ สำหรับ ทริกมูนนั่นเองนะครับผมหนุ่มน้อยมหัศจรรย์ทริกมูน <laughs> อ่ะ skill นะครับบอกว่า auto นะครับ เมื่อ unit นี้ลงสนาม rear guard แถวกลางจาก drop zone นะครับ ย้ำนะครับว่า rear guard ช่องกลางนะครับจาก drop zone counter charge 1นั่นเองนะครับ ก็ skill นะครับเป็น skill Death Boost นั่นเองนะครับ บอกว่า auto rear guard นะครับ เมื่ออยู่ในนี้ boost unit ที่ถูก boost เนี่ยบวก 10,000นะครับ ตามจำนวนอาวุธที่มิโกะแห่งเปลวเพลิงภาวะสักการะหรือว่าบัฟซาก้าเนี่ยของเรานะครับ ติดตั้งอยู่ หมายความว่าอะไรหมายความว่าติด1ใบบวกหมื่นติด2ใบบวก20,000นะครับ แล้วก็ใบนี้เนี่ยไม่ได้จำกัดนะครับว่าต้อง boost ให้บัฟซาก้าเท่ากับว่า boost ให้ rear guard ตัวไหนก็ได้นะครับ มันก็บวก20,000นั่นเอง ถ้าเราติด2ใบนะ ซึ่งโคตรรุนแรงนะครับ ใส่4ใบเต็มครับเก่งขนาดนี้ ต่อมา trigger แล้วนะครับผม ก็ภาคนี้เนาะขาดไปไม่ได้กับ over trigger นะครับ ก็ดักมานะครับผม ได้เจอนะครับ van stand นะครับ แล้วก็บวก100 ล้านนั่นเอง ต่อมาดอเทคนะครับดอเทคนะครับ3ใบ ถามว่าทำไมผมไม่ใส่ 4 ผมมองว่า deck เนี้ย ตอนแรกอะผมใส่ 4 นะ แต่พอเล่นไปเล่นไปแล้วอะบางทีเราตีเขาตายก่อนนะครับ เราไม่ต้องไปต้องยื้ออะไรขนาดนั้นก็ใส่แค่ 3 พอนะครับ มันบอกว่าถ้า vanguard คู่แข่งเป็นเกรด3สูงกว่า unit เนี้ยได้ shield บวก 5,000 ก็จะเป็น shield หมื่นนั่นเองนะครับ ซึ่งโคตรดีนะครับสำหรับ deck Overdress สำหรับภาค Overdress เลย บวกแค่ 5,000 นี่มีผลมาก อ่ะ ต่อมาก็เป็นตัวของคริเทคนะครับ skill นะครับบอกว่า เมื่อจบ battle ที่มัน boost นะครับผม เอามันจะ soul จิ้ม1ใบบวก2,000 ก็เป็นตัวปั๊ม soul นะครับ ต่อมาเป็นคริธรรมดานะครับ4ใบ แล้วก็ heal 4ใบนั่นเองนะครับ ก็ผมจัดเป็น draw 3 cri 8 heal 4 over 1นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ trigger ของบัฟซาก้าใครอยากใส่เป็น front ก็ได้ แต่ผมมองว่าแบบเนี้ยกำลังเก่ง <laughs> เพราะว่า van เราตี cri อยู่แล้ว แล้วก็เวลาได้ cri อาจจะยัด van ถ้าเขา PG มาแล้วก็ให้ข้างให้ข้าง ซึ่งข้างเราอะถ้าเรามี trig moon boost อะมันก็แรงนะครับ แล้วมันมี cri อีกก็น่ากลัวมากนะครับ ส่วนตัวผมมองว่าการใส่ front อะมันเพิ่ม shield จริงนะครับ แต่สำหรับ deck เนี้ยบางทีมันค่อนข้างจะเปล่าประโยชน์นะ เพราะว่าเราตีแรงอยู่แล้ว แต่เราไม่มี cri เลยมันก็ไม่ค่อยสมดุลกันเท่าไหร่อะต่อไปนะเป็น combo ในการเล่นได้เลยนะครับผมไปอ่ะก็มาเริ่มกันในส่วนของ combo ในการเล่นเลยนะครับ พอเรามาภาค D แล้วอะ <laughs> เราไม่จำเป็นต้องเซตมือนะครับ แล้วก็ทำให้กองอยู่ในสภาพสุ่มนะครับ แล้วก็โจขึ้นมานะครับ ตามความเป็นจริงเนาะเพราะว่าภาค D คือไม่มีการ G axis นั่นเองนะครับ ก็ดีมากๆเลยนะครับ อ่ะแล้วก็ สับกองไปครับชิวๆอันนี้ผมจะขอเป็นการเริ่มก่อนนั่นเองนะครับ combo สดๆเลยไม่รู้ว่ามือจะเป็นยังไง นะครับอ่ะจั่ว5ใบ ปึ๊บ ดูครับมือแรกปึ๊บ อ่ะฮ่ามืออย่างนี้ เอาเลยครับ เปลี่ยน3ใบจริงๆอยากเปลี่ยนสีด้วยซ้ำ อ่ะเปลี่ยน อ่ะ มืออย่างนี้ บอกเลยครับว่าได้เล่น มาลุยกันเลย อ่ะขอเป็นการเริ่มก่อนนะครับอ่ะเข้า turn draw ปึ๊บ มือนี้แนะนำนะครับ ทิ้งไปเลยไม่ต้องเสียดายนะเพราะว่า กว่าเขาจะขึ้นเกรด3มันก็เป็นชิว5,000งงๆนะครับ ทิ้งปุ๊บ ride ผมนโมกา skill ของนโมการ ride ทับไอหิงสานะครับ soul blast 1ใบ search ปริวตีหรือว่าสวะยังภูนะครับเราก็จะ search เป็นสวะยังภูนะครับเพราะว่า เราใส่มาใบเดียว นะครับผมเดี๋ยวมันไม่ขึ้นมือนี่จะเป็นอะไรที่โคตรลำบากกับชีวิตนั่นเองนะครับ ปุ๊บ แล้วเราก็ผ่านอ่ะมือเราตอนนี้ มีอาวุธ3ใบนะครับมีหอก มีโล่ มีปืนนะครับอย่างที่ผมบอกครับไปใน เมื่อกี้ ถ้าเรามีปืนเราเล่นก่อนโล่ครับเราไม่ต้องแคร์อ่ะ เขา turn เขา ride มาปุ๊บเขาตีเราปล่อยอ่ะเขา turn เราจั่ว อ่ะซาเดียขึ้นละแบบนี้โคตรมันผมบอกเลย เสร็จปุ๊บ เราทิ้งไปไหนดีเราจะ ตามสูตรครับเราทิ้งโล่เราจะไม่ทิ้งปืนให้เขาดูนะครับว่าเอ้ยเรามีปืนเขาจะได้ไม่เตรียมอะไรไว้กาดเรา ride ครับ ฮาริพัทา skill ของฮาริพัทานะครับ เอาโล่ขึ้นมือ เสร็จปุ๊บอ่ะตีได้เช็ค บอร์ด อ่ะเขาตีมาเราปล่อยครับ อ่ะบาฟซาก้าอ่ะสมมติโดนขี้อ่ะบอร์ดบอร์ด stand draw ปั๊บ อ่ะเราดูมือเลยว่าเราอยากทิ้งใบไหน ส่วนตัวตอนนี้ผมมองว่า มีประโยชน์สุดนะ เอาแบบว่าเรากาดได้อะไรได้อะ ผมอยากทิ้งทิกมูล แต่ผมอยากตีไงตอนนี้ ผมอยากได้เล่นตีเพิ่ม อ่ะ งั้นจำใจทิ้งทิกมูลเราจะไม่กด skill ซาเดีย อ่ะปุ๊บ ride ครับผม บาฟซาก้า อ่ะเสร็จปุ๊บตามสูตรครับเล่น อาทิตยาครับผม counter blast 1ครับผมจั่วการ์ด1ใบ turn นี้ ติดการ์ดเล่นออเดอร์ได้1ใบนะครับติดอาวุธได้1ใบ เสร็จปุ๊บอ่ะ skill ของบัฟซาก้า ติดตั้งอาวุธนะครับ soul charge 1ใบ call การ์ดเกรดหนึ่งต่ำกว่าจาก drop zone call ทิกมูล skill ทิกมูลครับลงช่องกลาง หงาย dam เสร็จปั๊บ เราจะ soul blast 1ใบครับผม เพื่อทำการเล่น จันทละหรือจันทานั่นของเรานั่นเองครับ อ่ะ เสร็จปุ๊บ เรียบร้อยครับผม มัน <laughs> มันมาก combo นี้ อ่ะ เสร็จปุ๊บ บาฟซาก้ากด text 2 soul blast ยิงแถวหน้าบวก1 cri อ่ะ boost ตี เสร็จปุ๊บ skill ปืน counter blast 2บวก1ได้ ตอนเนี้ยเราจะตีอยู่ที่ 18 28 เดี๋ยวนะ 18 28 38 เราตีอยู่ที่ 38 นะครับผม โคตรแรง2 cri 3 drive สมมติเขาไม่การ์ดเลยเขามีดัก dam แล้วอะไรเงี้ยเขาไม่การ์ดอ่ะเราได้เลย ไม่มี cri ออ van ไม่มี ถ้าสมมุติเราได้ over มานี่ เรียบร้อยครับ one turn kill อ่ะ เสร็จปุ๊บ อ่ะ ก็ปืนจะลง drop zone turn หน้าเราก็จะเล่นเป็นโล อ่ะ เราก็เล่นโล turn ไหนขาด soul ใบนี้ช่วยได้ ใบนี้ช่วยได้ ก็ประมาณนี้ครับ combo การเล่นบัฟซาก้านะ ที่ผมเล่นมาแล้วผมคิดว่าเออบัฟซาก้าเนี่ยมันเป็น deck ที่เสถียรแล้วก็เป็น deck ที่ว่ามือใหม่เล่นได้นะครับ ส่วนซาเดีย เราก็เอามาโม่ โม่ทิกมูลครับ แล้วก็ติดอาวุธสักอะไรก็ได้ มาแบบติดใหม่ก็ได้ให้แบบทิกมูลลงมาเรื่อยๆ เพื่ออะไรเพื่อที่ว่าเราอะจะหาใบอื่นมาช่วยตี เช่นใบนี้ มีใบนี้ช่วยตีได้ ใบนี้ก็ช่วยตีได้เหมือนกัน2ใบนี้ที่เราใส่มาเนาะก็คนนี้ก็ตี 20,000 คนนี้ตี 18 ก็แรงมากๆนะครับ ส่วนแถมยังไม่รวมกับทิกมูลที่ boost บวกหมื่นตามอาวุธที่เราติดอยู่อีก ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ deck profile แล้วก็ combo การเล่นภาวะสักการะหรือว่าบัฟซาก้านั่นเองนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ